สวัสดีครับ ผมครูอาร์ตนะครับจาก T1 Fitness นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการเบื้องต้น การรับพลังงาน เพิ่มลดหรือคงที่ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ พลังงานที่รับเข้าน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ออกผลก็คือน้ำหนักจะลดลงนะครับ 2นะครับ พลังงานที่เราเท่ากับพลังงานที่เราใช้ไปผลออกมาเนี่ยก็จะคงที่นะครับ 3นะครับ พลังงานที่รับเข้ามากกว่าพลังงานที่ใช้ออกไปนะครับ ผลก็คือจะทำให้เราน้ำหนักขึ้นนะครับ สารอาหารที่ให้พลังงานครับมีอยู่ 3 ประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับ 1 กรัมจะให้ 4 แคลอรี่นะครับ โปรตีน 1 กรัมจะให้พลังงาน 4 แคลอรี่ ไขมัน 1 กรัมจะให้พลังงาน 9 แคลอรี่ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาสอนการคำนวณกันครับ ขอบคุณมากครับ